ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนะคะ คิดเรื่องงานอยู่ มีเรื่องกังวลใจ ไม่สบายใจเรื่องงาน หลายๆคนอยากจะเปลี่ยนงานหรือมองหางานใหม่ๆอยู่ หรือมองหาช่องทางใหม่ๆในการทำงาน มองหาช่องทางใหม่ๆในการหาเงิน ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพ สายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังขา อย่านั่งเป็นเวลานานๆ ต้องพยายามลุกนะคะ หรือเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆนะคะ ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลในประเทศหรือต่างประเทศ หลายๆคนมีการวางแผน อยากจะเดินทางนะคะ ไปไหว้พญานาค หรือมีเกณฑ์ที่จะได้ไปคำชะโนด ไปสถานที่ที่มีเกาะมีแก่งเป็นแม่น้ำนะคะ คุณจะได้ไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องให้คิดหนัก อยากจะเดินทางไปไหนไกลๆคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะคะ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ อยากจะหนีไปเที่ยวคนเดียวนะคะ อยากจะหนีปัญหาและทุกสิ่งทุกอย่าง ใครที่รองานอยู่มีโอกาสได้งาน หลายๆคนคิดอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ เบื่องานเก่าๆนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ ทะเบียนรถ ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ เก้าแปดสอง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ